สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับเราอีกแล้ว คลิปนี้ทุกคนค่ะ เราจะพาทุกคนเข้าไปเล่นอัตราการชนะ 48% ซึ่งมันขึ้นสีแดงเว้ย ใครเห็นว่าแบบขึ้นสีแดงแบบเนี้ยก็ไม่ค่อยอยากเข้าไปเล่นใช่ไหม เพราะว่าแม่งขึ้นอัตราการชนะ 48% แต่มันอาจจะแบบหลอกเราก็ได้นะเว้ย <laughs> มันอาจจะแบบหลอกเราอะจริงๆมันอาจจะแตกก็ได้ แต่มันบอกว่าอัตราการชนะ 48% เพื่อที่ไม่อยากให้เราเข้าไปเล่นหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปพิสูจน์ให้ทุกคนดู เข้าไปปุ๊บซื้อปั๊บ ดูกันนะคะว่าจะเป็นเช่นไรนะคะ อัตราการชนะ 48% ขึ้นแดงแบบนี้ กดเข้าไปที่ห้องต้นไม้กันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนคะเราเข้ามาในหน้าของต้นไม้แล้ว อัตราการชนะ 48% จริงๆแล้วมันเตือนสีแดงเรามาตั้งแต่ก่อนเข้า ใครเห็นก็ไม่กล้าเข้ามาเนาะ แต่ว่าด้วยความที่เราอยากลองของ เดี๋ยวมาดูกันอัตราการชนะ 48% มันจะหลอกเราหรือเปล่า อ้าว 75 บาทเราจะซื้อในเบ็ด1บาทพอนะคะ เผื่อว่ามันไม่ได้หลอกเราไง เผื่อมันเป็นเรื่องจริง <laughs> มาดูกันนะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้เว้ยนะคะ เพราะว่าทุกคนมันจะ อุ้ย โบนัส4อันน่ะ โบนัส4อันน่ะ เอาดิ ซื้อเบ็ด1บาทในราคา 75 เข้ามาปุ๊บซื้อเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าอะไรจะเกิดขึ้น โอ้โห โอ้โห เอายังไง เฮ้ย เฮ้ย ห้องต้นไม้เป็นห้องที่แบบ ลุ้นที่สุดแล้วอะตั้งแต่เล่นมาเนาะ อุ้ยที่สุดท้ายแล้วทุกคน อุ้ยยังได้อยู่เนาะ มันน่าจะมีไอ้ถ้วยนี้4อันเนาะ เมื่อกี้มันอุตส่าห์ได้ตั้ง4ซอง เอายังไงต่อ ให้ไม่ให้ โอ้โห เกลือแน่เลย เกลือไหม ไอ้ยังต่อสู้ชีวิตอยู่ <laughs> ยังสู้ชีวิต สู้ชีวิต เรามันใส่สู้ชีวิตอยู่แล้วว้ายสีทองมาเลยจ้า ทุกคนจ๋า สีทองมาเลยจ้า มา อุ้ย เรามันสายสู้ชีวิตอยู่แล้ว เอายังไงต่อ อุ้ย ทีสุดท้ายแล้วทุกคนเราขอให้มันมาอีกอันนึง อะไรก็ได้ เอ้ย เอ้ย เรามีทองไม่เป็นไร เรามีทองไม่เป็นไร อ้าว อุ้ย มาอีก ซองแดงก็มา ซองแดง3อันจะได้ทอง1อันนะคะ จะได้ซองทอง1อันเนาะ มาดูกัน มาดูกัน อุ้ย ทอง2 ทอง2 <laughs> สะใจว่ะทุกคน เฮ้ย มันแตก ทุกคนเอ้ย มันแตก อุ้ย อุ้ย ขออีก ขออีก อุ้ย มันแตกทุกคน เราโดนมันแกงแล้ว เราโดนมันแกงเหรอเนี่ย เอาดิ เอาดิ ฮึบ โอ้โห ให้แค่นี้ก็เอานะ เบ็ด1 บาทเนาะ ได้มาเท่าไหร่เนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย173นะจ๊ะไม่ธรรมดา โอ้โห ทุกคนเอ้ยได้ว่ะนะคะ ก็นี่เนาะเราเห็นว่ามันอัตราการชนะสีแดงนะคะ 48% มันขึ้นสีแดงอ่ะ ใครก็ไม่ค่อยอยากจะกดเข้ามาเล่นเนาะแม่งขึ้นสีแดง แต่เสือกเข้ามาแตกซะงั้นนะคะอ้าวนะคะเดี๋ยวลองขยับ bet เป็น bet 2ซื้อไปอีกทีนึงอ่ะ ให้รู้แล้วรู้รอดกันไป จริงๆแล้วถ้าปกติอ่ะถ้าเราซื้อแล้วมันได้แล้วอ่ะปกติครั้งที่2มันจะไม่จ่ายแล้วนะเดี๋ยวมาดูอันนี้นะคะครั้งที่2เราเปลี่ยน bet เป็น bet 2ดูกันค่ะโอ้โหทองแบบ ไหลไปแบบเมื่อกี้เลยอ่ะ ดูกันนะคะ bet 2นะ เอ้ยซองแดงมาซองแดงมาซองแดง3อันได้ทอง1อันนะ เอาไงเอาไง เอ้ยอยากได้สีทองมาเลยอะ สีทองมาไหมอี ยังไงยังไง อุ้ย เกลือแล้วแน่เลย อย่าเพิ่งเกลืออุ้ยแดงมา1แกงแดงมา1แดง2แดง3ทอง1อุ้ยสีแดง3อันจะได้สีทอง1อันนี้ง่ายมาแล้ว สีแดง3อันได้เป็นสีทอง1อันเอาเว้ยเฮ้ยทุกคน เอาวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไง ขอ ต่อเนื่องแบบนี้อุ้ยอยากได้ซองทองอีกสักอันหนึ่ง ยังไง เอ้ย <laughs> สะใจวะอุ้ยรู้สึกสะใจอ่ะ อุ้ยขออีก ขออีกช่องนึง อุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่งหายดิอย่าเพิ่งหายเอาอีก อย่าเพิ่งหายเอาอีก เอาอุ้ย สวยช็อตนี้ หุยมาอีกแม่เจ้าทุกคนมันแตก มันแตกทุกคนเรากำไรแล้ว กำไรแล้วนะคะ กำไรอีกแล้วทั้ง bet 1 bet 2เลยไม่กล้าต่อ bet 3แล้วนะอุ้ยมาต่อดูดิ เอาเรื่อง อัตราการชนะ 48% มันขึ้นสีแดงว่ะ เอาว่ะ <laughs> เฮ้ย เราโดนเว็บแม่งแกงแล้ว เอาขออีกขออีก อุ้ยจบแค่นี้ก็เอาแล้วนะคะ แค่นี้ก็เอาแล้ว 176โอ้ยเท่าเมื่อกี้ปะวะเท่าไอตอนเบ็ด1 บาทปะ อุ้ย352ทุกคนเอ๋ย ขึ้นมา900แล้วว่าลองเบ็ด3ไหม อันนี้จริงๆแล้วนะคะถ้าได้แบบนี้แล้วคือไปถอนนะ ทุกคนจ๋าแนะนำให้ไปถอนนะคะแต่อันนี้ด้วยความที่เราอยากรู้เราจะต่อให้ทุกคนดูนะคะถ้าเรา ลองขึ้นเบ็ด3ดูจะเป็นเช่นไรอ่ะมา ดูไปพร้อมๆกัน ตอนนี้นะคะดูไปพร้อมๆกัน ตื่นเต้นไหม <laughs> เราอะตื่นเต้น ฮะ ดูไปพร้อมๆกันทุกคนอันนี้คือคนโลภนะเอา <laughs> กูว่าเอาแล้ว อุ้ยทองมาเลยทองมาแต่หัววันเอาเว้ย เอาเว้ยเอาเว้ยทองมาแต่หัววันแบบนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าหายขออีกทีนึงขออีก อุ้ยทองสองทองสองอันทองสองอัน อุ้ยทุกคนตื่นเต้นเลยทีนี้ อุ้ยอุ้ย อุ้ย ขอ <laughs> กำไรอ่ะ กำไรอุ้ยแดงมาอีกหนึ่งแดงมาอีกหนึ่ง ขอ เอาอุ้ยตื่นเต้นกันเลยทีเดียวช็อตนี้ อุ้ยอีกทีหนึ่งเรายังได้ลุ้นอีกทีหนึ่งเรายังได้ตอนนี้เรามีกำไรแล้วแต่ว่าเราได้ลุ้นอีกทีหนึ่งให้มันแบบเซ็ตขึ้นมา มันเซ็ตขึ้นมา มันเซ็ตสวย อุ้ยเซ็ตอีกขอเซ็ตอีกขอเซ็ตอีกขอเซ็ตอีก อุ้ยขอเซ็ตอีกอีกทีนึงขออีกทีนึงเถอะขอร้องแหละ ขอร้อง อุ้ยเซตทุกคนเซตขึ้นมาใหม่เซตขึ้นมาใหม่ตรงนี้ทองมันก็จะกลับรีขึ้นมา อุ้ย ย้ำอีกครั้งอันนี้คืออัตราการชนะ 48% อะไรก็เกิดขึ้นได้ทุกคนมันขึ้นสีแดงอะเมื่อกี้ อุ้ยขอเซตอีกทีนึงเอ้าเนี่ยคือโลภสุดๆแล้วเอ้าไหนๆก็ไหนๆ reset มาอีกทีนึง ว้าย reset อีกทีนึงครับทองเต็มอีกก้อนอีก3ก้อนอีก3ก้อน อุ้ยอุ้ยแบบนี้ แบบนี้ทุกคนเอ้ย อ้าว ช็อตนี้ อุ๊ยขอ reset อีกทีนึงขออีกทีนึงไหนๆก็ไหนๆแล้วขนาดนี้แล้วมาขนาดนี้แล้ว มาขนาดนี้แล้วเอาดิ อุ้ย มันบอกพอเหอะมึง <laughs> เฮ้ยอลังการมากทุกคน หุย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 356 บาทคูณ3 1,068ทุกคน เฮ้ยทุกคนเราอยากรู้เลยทีเนี้ยคือทุกคนอย่างที่เราบอกจริงๆแล้วอ่ะไปถอนได้เลยนะแต่ด้วยความที่เราอยากรู้ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ เราจะขึ้น bet 5ถ้าโดนก็คือเลิกเลยนะเราจะขึ้น bet 5ให้ทุกคนดูมันจะราคา375 บาทนะคะเดี๋ยวจะขึ้นให้ดู ทุกคนเราจะได้ดูไปพร้อมๆกันเลย นี่คืออัตราการชนะ 48% ขึ้นสีแดงด้วยนะ ดูกันนะคะดูไปพร้อมๆกันเลย อยากรู้เลยทีนี้ เอามาไล่ bet นะคะเราไล่ bet ไปครับ ตื่นเต้นตื่นเต้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไง เฮ้ยไม่มาเลยทีนี้ อุ้ยมาแล้วอุ้ยอุ้ยยัง รีให้เรา อุ้ย ขอเหอะ อุ้ยอุ้ยทีสุดท้ายแล้วทุกคน อุ้ยยังมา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  ยังมา อุ้ยยังมายังมาขอสีทองไปเลยทีเดียว ว้ายสีนี้มาโอเคสีแดงมามันจะเพิ่มให้ทุกอันเนาะถ้าสีแดง3อันก็จะเป็นสีทองหนึ่ง ขอ อุ้ยอีกทีนึงขอเถอะขอก่อน โอ้โหให้แค่นี้นะแต่ยังถือว่ายังให้นะทุกคน โอ้โหทุกคน บอกเลยนะคะคือสุดแค่ bet 5นะคะเราไม่ไปต่อแล้วนะก็คือ1 2 3เข้าหมด1 2 3นะคะจอดที่ bet 5ซึ่งอัตราการชนะ 48% ก็มีโอกาสที่จะแตกได้ดังนั้นนะคะก็ทุกอัตราการชนะเราว่ามีโอกาสแตกได้หมดนะคะก็แล้วแต่ว่าใครที่จะชื่นชอบในอัตราการชนะแบบไหนเนาะมันก็เป็นเหมือนแนวทางในการเล่นให้กับเราอย่างหนึ่งนะคะก็ตามนี้เลยนะคะห้องต้นไม้นะคะไร bet 1 2 3เข้าหมดนะคะมาจอดที่ bet 5นะคะโอเคนะคะก็วันนี้นะคะก็ฝากทุกคนด้วยใครมีเทคนิคดีๆนะคะมีคอนเทนต์เด็ดๆนะคะส่งมาให้เราหน่อยเดี๋ยวเราจะทำคลิปให้เนาะจะได้รู้กันแล้วก็เป็นแนวทางในการเล่นให้กันด้วยเนาะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ต้องขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนมาเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้าขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย